สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับฟาน Blooming Blue อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากับการแกะกล่องอีกแล้ว แกะกล่องรีวิวนะคะ นี่ เห็นไหม นี่คืออะไร วันนี้มากับอัลบั้มนะคะของ โฟร์ อีฟ นะคะ สาวๆเจ็ดสาวนะคะ ได้มาแล้ว เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ก็มาแกะกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือพี่สาวเรานะ เป็นคนสั่งมาอันนี้ของพี่สาวเรานะ แล้วเราก็จิกมาแกะ แกะทุกคนดู เขาบอกว่ามีข้างในมีการ์ดสองใบนะคะ ก็คืออันนี้ลุ้นการ์ดกันนะคะ อยากได้ของโจรินนะคะ จะได้หรือเปล่า ห่อมาดีนะคะ ไม่รู้ว่าตอนพีครั้งแรกเขาห่อมายังไงนะคะ แต่ครั้งนี้โอเคเลย เห็นว่ามีอัลบั้มเป็นลงเป็นรอยกันด้วยใช่ไหม อืม แกะห่อมันแน่นหนามาก เราแกะยากมาก ฉีกเลยได้ปะ ไม่ได้ นี่ สีสวยมาก อ่ะ ฉีกเลย สีสวยมากเลยนะคะ โฟร์ อีฟ Box อืม เออ นะ นี่ ทำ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  ถูกด้านปะ ถูกแล้ว อ่ะ นี่ นี่ ข้างหน้าเป็นแบบนี้ นี่ วิบวับวิบวับเลย ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ โฟร์ อีฟ นะ นี่ The First Album นะคะ เป็น ยูนิคอร์น นะคะ เป็นสีม่วงๆนะ แกะเลย นี่ เป็นแบบนี้ เป็นกระดาษนะคะ หนาอยู่นะ เจออันแรกคืออะไร อันแรก สติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์นะ ตัวอัลบั้ม สวยอะ สติกเกอร์ก็จะมีเจ็ดสาวนะคะ นี่ แบบนี้เลย หนึ่งแผ่นถ้วน อันนี้เป็น น่าจะเป็น photobook นะคะ นี่ photobook เดี๋ยวเรามาดูเป็นอันสุดท้าย เราจะมาเปิดดูข้างในกันเป็นอันสุดท้ายนะ อันนี้ น่าจะเป็น คืออะไรอะ โปสการ์ดปะเออไม่ใช่โปสการ์ด คืออะไรเขาเรียกอะไรนะ อยู่ก็ลืม นี่มีสองด้านนะคะ เป็นขาวดำด้านหนึ่งแล้วก็เป็นสีๆแบบนี้ เป็นรูปของทั้งเจ็ดสาวนะ สวยมาก นี่ เห็นเปล่า ปัง ปังกันทุกคน นี่ แล้วก็ตรงนี้อันสุดท้ายนะคะ เป็นซีดี ซีดีเพลงนะคะ ไว้จะลองเอาไปเปิดดูนะ ก็คือเวลาซื้ออัลบั้มอะไรอะไม่เคยเปิดดูสักอัลบั้มเลยทุกคน ก็คือเปิด เปิดดูแต่ของข้างในใช่ไหม เปิด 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 ซีดีไม่เคยเปิด ใครเคยเอาซีดีไปเปิดดูว่าข้างในซีดีมีอะไร เม้นบอกกันได้นะ น่าจะมีเพลงแหละ แต่ก็คือเอาง่ายๆนะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ใส่อะไรเลยในซีดีให้เราอะเราก็ไม่รู้นะ เพราะเราไม่เคยเปิดดูซีดี เฮ้ยทุกคนการ์ดอยู่ข้างใน <laughs> ได้ใครเอ่ย มะ อายปะ นี่ได้นี่ มาหนึ่งอัน นี่ นี่นะคะ ได้พันกับอาอายนะคะ ไม่ได้น้องโจ เสียใจอยากได้น้องโจนะคะ พี่สาวอยากได้น้องโจ แล้วเราก็จีบมาเปิดไงทุกคน นางไม่ได้ ช่วยนะ <laughs> เดี๋ยวนางก็รู้เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็เก็บกลับที่เดิมใช่ไหม แล้วก็ให้นางไปเปิดใหม่เอาคนเดียว นางก็จะ ไม่ได้ แต่เราก็เราจะไม่บอกเราจะให้นางไปเปิดเอง อืม นี่นะคะ อืม นี่รูป เป็นอัลบั้มนะ แล้วก็มี list เพลงทั้งหมดแปดเพลงนะคะ แล้วก็เป็นรูปรวมนะ อ๋อ แล้วก็เป็นรูปเดี่ยวของแต่ละคนนะคะ นี่ แฮนนาสวยมาก ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวนะคะ อันนี้ชอบส่วนตัว สวยค่ะ Unicorn Fox Swan นะคะ อ่า ตามชื่อทีมตอนเขาประกวดเลย มีสามทีมใช่ไหมอ๋อ แสดงว่าหน้าปกก็ใช่ใช่ไหม อ่าใช่ หน้าปกก็ใช่ Unicorn Fox Swan อ่ะเพิ่งสังเกตนะเนี่ย ดูเราสังเกตจากหน้านี้แหละ เออ นี่ นี่ก็รูปเดียว โอ้ สุด ปัง เป็นรูปขาวดำนะคะ สวยคร่าวๆนะ อู้ อุ๊ยหนาเหมือนกันนะ มีเยอะเหมือนกันนะดู ดูสิ โอ้ข้างหลังเป็นเนื้อเพลงนี่ นี่ก็มีรูปสีแบบนี้ นี่ นี่ แล้วก็ตรงตั้งแต่นี้ก็จะเป็น อ๋อ ทุกคนเขียนคำขอบคุณมานะคะ อืม นี่ เขียนกันทุกคนเลย อาอาย โจริน พานไม แฮนนา นะคะ ตาออม แล้วก็ฝ้ายนะคะ Special thanks นะคะ you guys my my best moments นะคะ นี่เป็นเนื้อเพลง อ่า เป็นเนื้อเพลงทั้งหมดนะคะ ด้านหลังนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นรูปนะคะ เจอ นี่รูปนี้สวย นี่ก็ดูจะเป็นแบบธรรมชาติสุดๆ แต่แต่งหน้านะ ธรรมชาติแบบแต่งหน้าไง นี่หมดแล้ว คือทั้งหมด ของ เขาเรียกอะไร โฟโต้บุ๊ก แต่เราชอบหน้าปกมากเลยนะทุกคนดู มันมีความแบบ เนี่ยเห็นไหม วิบวับ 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 แล้วก็รูปสวย สวย ใดๆก็คือสวย แต่เรื่องการ์ดเนี่ยทุกคน เราจะบอกพี่เรายังไงดีคะ อ๋อ ไม่ได้เกาหลีนะคะ อะไรเงี้ย ไม่เป็นไร มีใคร มีใครได้การ์ดอะไรบ้างมาอวดกันนะ อยากเห็นใบอื่นๆด้วยอ่ะ อันนี้เห็นค่ะของอาไอกับพันนะ ใบอื่นๆเป็นยังไงอย่าลืมเอามาอวดกันนะคะ นี่เราเก็บกับ แต่กล่องสวยมากนะ เราชอบมาก แล้วก็แบบ เนี่ยดู หนาด้วย ทน สวย ดี แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนสาวๆกันนะคะ ทั้งเจ็ดคนเลย เพลงดีมาก ร้องเพลงเพราะมาก เต้นเก่งมาก ดี น่ารัก อย่าลืมไปสนับสนุนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้คลิปดีด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามช่องนะ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้า มีคลิปอะไรอีกก็ เดี๋ยวก็จะลงมาเรื่อยๆนะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย